สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็พบกันในคลิปที่สามนะครับเนาะคลิปที่สามนี่ก็ที่เป็นทางด้าน หลักหน่วยล่างสูตรใหม่นะครับเนาะ เพราะว่าก็ใกล้มือที่สรุป เลขล่างให้ เอฟ ซี แล้วนะครับเนาะ พ่อน้อยก็สิสรุปเลขล่างให้ก็ประมาณ วันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์วันศุกร์ที่เจ็ดนะครับเนาะที่สรุปเลขล่างให้ เอฟ ซี เพราะว่าพ่อน้อยก็มีหลายสูตรอยู่ที่ก็กำลังเริ่มทยอยปล่อยลงนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ได้ สามคลิปเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้ปล่อยลงคลิปเดียวนะครับ เพราะว่าพ่อน้อยบ่ไหวเมื่อวานพ่อน้อย อ่าบ่สบาย ก็พยายามลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อเนื่องนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็กลับมา อ่า โอเคแล้วนะครับเนาะมื้อนี้สมบูรณ์แล้ว อ่า ก็เลยอัดลงให้ เอฟ ซี ได้ได้ครบตามจำนวนนะครับเนาะเพราะว่าใกล้ที่สรุปเลขล่างแล้วก็สิ ต่อเลขบนในวันที่ อ่าวันที่แปดเลยนะครับเนาะ เลขบนก็คือที่นำเสนอ อ่าวันที่แปดครับตอนนี้คือเอาเลขล่างก่อนครับเนาะเพราะว่ามันสีทับซ้อนกัน เพราะหน่อยกับว่าเก่งเพราะว่าก็เอาหลายสูตร ทั้งสูตรบุญเอ่อสูตรบนสูตรล่างมาเฮ็ดพร้อมกันเพราะหน่อยก็อาจสิทับซ้อน อ่า สำหรับ ก่อนอ่าที่เบิ่งการคำนวณก็ ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งวิธีคำนวณของ สูตรหลักหน่วยล่างสูตรใหม่เพิ่งลงช่องเป็นงวดแรกครับเนาะสูตรนี้ เพิ่งจะลงช่องเป็นงวดแรกนี่ครับ ก็เดิน มาแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวดครับเดินมาแล้วแปดงวด มางวดที่เก้าที่ มีรุ่นวะอันนี้ก็ติดตามนะครับ เอฟ ซี เนาะ สำหรับงวดนี้ก็เป็นงวดแรกเราก็สิมาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับเนาะบัดนี้ วิธีคำนวณก็เราสิใช้หลักแสน หลักแสน บวก หลักสิบบนนี่ครับแล้วก็บวกสิบหน่วยล่างแล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับแล้วก็บวกเก้านะครับมาบวกเก้า คงที่ ได้เท่าไหร่ก็มานับเลยครับหนึ่งสองสองบวกสองก็เท่ากับสี่ สี่ อ่าแล้วก็ห้านี่ครับ มีมีบวกคงที่อ่าที่เดียวบวกค่า x นี่ครับที่เดียว แล้วก็น้อยตัวครับอ่าได้สี่ตัวเท่านั้นนี่ครับสำหรับสูตรนี้น้อยตัวครับ แล้วก็ที่มีน้อยตัวลงไปอีกก็นี่ครับสูตรต่อไปนะครับเนาะสูตรสุดท้ายอ่าสำหรับหลักหน่วยล่าง ก็ที่มีน้อยตัวลงไปอีกก็นี่นะครับเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ได้รับชม สูตรสุดท้าย เอฟ ซี ก็อาจสิมองเห็นนะครับว่าพ่อน้อย คิดว่าตัวใด อาจจะเป็นหลักหน่วยอาจจะมองเห็นเลยครับเพราะว่า มันมันมันชัดเจนนะครับเนาะมันชัดเจน สำหรับ สูตรนี้ก็ มาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับเนาะบัดนี้ก็บ่ยากครับ พ่อน้อยก็สิคำนวณให้เบิ่ง ย้อนบ่หลายสูตรหรอกครับเพราะว่ามันก็ ตัวตัวเลขที่เฮานำมาบวกนี่มัน หลายตำแหน่งนะครับเนาะมันหลายตำแหน่ง แต่ว่าก็พ่อน้อยก็สิเฮ็ดให้มันได้ตามเวลา ที่ YouTube เขากำหนดนะครับเนาะให้ได้สิบนาทีขึ้นไป อ่าบางคนก็อาจสิบ่เข้าใจหรือว่า ครับ ผมก็ขอบอก เอฟ ซี ไว้ว่า การที่บรรยายโดนๆก็คือให้มันครบเวลานะครับเนาะ ครบเวลาตามที่เพิ่นกำหนดไว้ ค่อยสิผ่านกฎ YouTube นะครับเนาะ ก็คือ อ่างวดแรก เอาเอาแต่งวดนี้ไปนะครับเนาะเอาแต่งวด เดี๋ยวพ่อหน่อยขอท่าสี ขอท่าท่าสี อ่าตอน เดี๋ยวที่ลงลงงวดนะครับเนาะเดี๋ยวที่ลงงวด เอาคำนวณให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง อ่าหางวดเนาะครับเนาะย้อนหางวดข้อนี่ครับ เอาหางวดข้อ สำหรับงวดแรกก็ ที่เขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่วิธีคำนวณ ทุกตำแหน่งผมเช็คเรียบร้อยแล้วครับว่ามีการผิดพลาดครับ ถ้าผิดพลาดก็สิรู้ทันทีครับ คืองวดแรกที่เริ่มคำนวณก็ มาตามนี้นะครับเนาะบาดนี้งวดนี้ก็หกบวกห้าครับ หกบวกห้าก็เท่ากับสิบเอ็ดก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามก็เท่ากับสี่นะครับเนาะ สี่ สี่มาบวกหนึ่งเท่ากับเท่ากับห้า ห้ามาบวกเก้าก็เท่ากับสิบสี่ก็ได้สี่ครับก็ได้สี่ ห้าแล้วก็ห้านี้ไปบวกสองนะครับ ห้าบวกสอง ก็เท่ากับเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดนะครับ ได้แปดเลขล่างงวดต่อมาออกหนึ่งสี่ออกหนึ่งสี่นะครับเนาะ ออกหนึ่งสี่นะครับ ก็เดินไปตาม หลักหน่วย เดี๋ยวพ่อน้อยก็เขียนไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวที่ตับสนเจ้าของเองครับเนาะครับนี่ ตรงนี้ ก็คือ บวกสองนะครับเนาะ พ่อน้อยก็เดี๋ยวเลี้ยวบางพร้อม เพราะว่าบางทีก็อาจจะสับสนตัวเองก็มี เพราะว่ามันก็ คิดเลขหลายครับคิดสูตรเลขหลายเลยครับสมอง กับ เบอร์เนี่ยบางครั้งนะครับเนาะ ก็อีกอย่างเพิ่งอัดยา บ่สบายนะครับเนาะก็เลย เป็นแบบนี้เดี๋ยวเมื่อหนาอาจจะหายดีก็นี่นะครับเนาะ งวดต่อมาครับบัดนี้ งวดต่อมา สี่บวกเก้าก็เป็นสิบสามก็ได้สาม สามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่ง ก็เท่ากับสี่สี่บวกสี่ก็เท่ากับแปดแปดบวกสองก็เท่ากับสิบสิบ บวกสองก็เท่ากับสิบสองก็ได้สองสองบวกเก้าก็เท่ากับสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งครับหนึ่งแล้วก็สอง สองไปบวกสองก็เท่ากับสี่ก็ได้สี่ สี่แล้วก็ห้านะครับ งวดต่อมาเลขล่าง เลข สองตัวล่างออกสี่สองนะครับก็มาตาม มาตาม สูตรของเรานะครับเนาะ ขอภาวนาขอให้เดิน ขอให้เดินจริงนะครับเนาะขอให้เดินต่อเดินจริง อ่า สำหรับตอนนี้ก็คือเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับเนาะเพื่อให้ตัวเลขมันเข้าแล้วให้ เอฟ ซี ให้นำไปพิจารณาเบิ่งอ่านี่พ่อน้อยก็บ่รู้จักคือกันว่าสิออกบ่ออก อ่าเฮ็ดเฮ็ดไปตามสูตรนะครับเนาะพ่อน้อยก็คาดว่า อ่า เป็นความคาดว่าน่าจะใช่เนาะ จังเฮ็ดมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็พิจารณา ก่อนนำไปใส่นะครับเนาะ งวดต่อมาครับอันนี้ อ่าแปดอ่าสามบวกแปดหรือแปดบวกสามก็ได้นี่อ่า ก็จะเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งมาบวกสี่ก็เท่ากับห้าครับ ห้ามาบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ด บวกแปดเท่ากับสิบห้าอ่า ก็ได้ห้าห้ามาบวกหกก็เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกกับเก้า ก็เท่ากับสิบก็ได้ศูนย์ครับก็ได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นำไปบวกสองได้สามสามแล้วก็สี่เลย งวดต่อมาเลขล่างออกแปดสามนะครับ ออกแปดสาม ก็เข้าทาง หลักหน่วย นี่ครับ งวดต่อมา เก้า บวกสามเท่ากับสิบสองก็ได้สอง สองบวกแปดเท่ากับสิบสิบบวกสามก็เท่ากับสิบสามก็ได้สาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าก็เท่ากับสิบสี่นะครับแล้วก็ได้สี่นี่ครับ ก็ได้สี่ สี่ ห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปด งวดต่อมาเลขล่างออกเจ็ดห้านะครับออกเจ็ดห้า สูตรของเราก็เดินต่อนะครับเนาะ นี่ครับ ภาวนาขอให้เดิน งวดนี้ถ้าเดินงวดนี้ก็คือสี ปังปังอีกครับคิดว่า ความคิดว่าเนาะน่าความน่าจะเป็นครับ นี่ เอฟ ซี นำไปพิจารณานำกันนำบ่แม่นว่าให้แต่พ่อน้อยพิจารณาผู้เดียวนะครับเนาะก่อนนำไปใส่ เพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋ากะของไผของมันนะครับเนาะ งวดต่อมาครับบัดนี้ เก้า บวกเจ็ด ก็เป็น ก็เป็น สิบหกเนาะ เก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหกแม่นครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกก็ได้หก หกบวกห้าก็เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งมาบวกสี่ก็เท่ากับห้าห้ามาบวกสองก็เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าก็เท่ากับ สิบหกนะครับ เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหก ก็ได้หกนะครับ หก เจ็ดเจ็ดนำไปบวกสองครับก็เท่ากับเก้านะเก้าแล้วก็ศูนย์เลยครับ นี่ครับงวดล่าสุดเลขล่างออกห้าศูนย์ครับ นี่ครับ ออกห้าศูนย์ เข้าในตำแหน่งหลักหน่วย ครับมาเข้าที่มารุ่น งวด ประจำวันที่สิบหก นะครับจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าว่าที่ได้ตัวใดเนาะครับเนาะ วันนี้เราก็สิมาเบิ่งตำแหน่งที่ใส่คำนวณนะครับเนาะ พ่อน้อยก็ได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว หลักแสน ครับหลักแสนก็คือเลขสี่ หลักสิบบนที่ออกหกเก้านี่ครับ คือเลขหก สิบหน่วยล่างนี่ครับออกห้าศูนย์นี่ครับ เขียนไว้ตรงนี้แล้วก็ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่ก็คือเลขหนึ่งหลัก ร้อยหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สี่ก็คือเลขสี่นี่ครับบวกเก้าคงที่นะครับเนาะ เอากลับมาทำกันบวกกันเลยมา สี่ บวกหก ก็เท่ากับสิบนะครับเนาะ สิบบวกห้าก็เท่ากับสิบห้า ก็ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งก็เท่ากับหก หกบวกสี่ก็เท่ากับสิบ สิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้านะครับก็ได้เก้า หมวดนี้ได้เก้า ครับ เก้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์นำไปบวกสองก็ได้สองครับ สอง แล้วก็สามนี่ครับ นี่คือเลข หลักหน่วย หลักหน่วยล่างประจำวันที่ สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ สูตรนี้ได้สี่ตัวนะครับเนาะได้สี่ตัว สำหรับที่มามานั่นพอน้อยบ่รู้บ่ทราบนะครับเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติเท่านั้น เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดชอบ ก็จัดผู้ใดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปนะครับเนาะบ่มีผู้ใดรู้ผู้ใดทราบว่าเลขที่ออกตัวใด อันนี้สำหรับสูตรกับ เอฟ ซี ก็แคปไว้เบิ่งนะครับเนาะ สำหรับ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อหน่อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อสู้กันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะพ่อหน่อยก็สิพยายามเฮ็ดให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภให้จนได้แล้วอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ จนกว่า ประสบความสำเร็จเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ